อันนี้ก็เป็นตัวกล่องทองนะคะ ก็คือจะเป็น Neuramis Volume เนาะ ตัวนี้ก็จะอยู่ได้ สอง ปี ตัวนี้เนื้อก็จะหนาหน่อย ก็คือจะเหมือนแบบ เอ่อ เหมือนเนื้อดินน้ำมันนะคะ พอแกะออกมา ก็จะต้องมีฉลากนะคะ มีเป็นเลข lot number นะคะ ก็จะติดไว้ที่ โอ พี ดี card นะคะ แล้วก็ตัวหลอด syringe นะคะ เวลาก่อนฉีดนะคะ ให้ดูที่เข็มทุกครั้งนะคะ ตรงนี้นะคะ จะต้องเป็นสีใสนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นกล่องดำนะคะ ก็จะมีลิโดเคน ก็คือจะเป็น Neuramis Deep กล่องดำ ก็จะมียาชาผสมอยู่ด้วยนะคะ lot number นะคะ ยังไงตอนที่ฉีดเนี่ย ก็ให้สังเกตด้วยนะคะ ว่าตรงนี้เป็นใสหรือว่าสีขุ่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นใสแบบนี้ก็มั่นใจได้ค่ะว่าเป็นของแท้นะคะ แต่ว่าตัวกล่องทองเนื้อก็จะค่อนข้างหนืดกว่านะคะ อ่า เห็นไหมคะ เนื้อก็จะค่อนข้างหนักแล้วก็หนืดกว่า เหมาะสำหรับเก็บร่องหรือว่าปั้นคางนะคะ โหนกแก้มส้มนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นตัวกล่องดำนะคะ เนื้อก็จะค่อนข้างเหลวกว่านะคะ ก็เปรียบเสมือนเนื้อคล้ายๆเนื้อสลามนะคะ ส่วนฝั่งขวานี้นะคะ ก็จะเป็นกล่องสีทองหรือว่าตัววอลลุ่มนะคะ เนื้อก็จะค่อนข้างเป็นก้อนนะคะ ก็จะอยู่ทรงกว่านะคะ ก็เหมาะสำหรับงานปั้นหน้าหรือว่าเอ่อปูพื้นด้านล่างนะคะ